พวกอันที่ว่ามาทำบุญอุทิศหาญาติผู้ตายความจริงเฮาตั้งใจไว้ตั้งแต่กลางคืนบ่แห้งนั่นล่ะ แต่เมื่อวานพุ่นล่ะเฮาตั้งใจไว้ว่าสิเฮ็ด เฮ็ดสังฆทาน อิหยังก็แล้วแต่ที่เฮาคิดไว้ว่าสิเอานั่นเอานี่นั่นน่ะเฮาคิดไว้แล้วเด้ เออพอถ้าเฮาคิดไว้แล้วปุ๊บกระแสแห่งความคิดของเฮาเองน่ะกระแสจิตเนี่ย มันก็สิไปถูกต้องกับผู้ที่เฮาสิอุทิศหา นะเขาก็ล่อได้บัดนี้เขาก็ล่อ พอถ้าของมาตกสู่มือพระนั่นปุ๊บ มันก็ไปของมันแล้ว บ่ต้องกล่าวอิหยังอีกเข้าใจบ่ล่ะ เออบ่ได้มีพิธีเด้ บ่ได้มีพิธีหยัง คือเฮาเตรียมของไว้จังซี่เฮาคิดไว้ว่าสิทำบุญอุทิศบุญหาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย บุคคลที่ตายที่เฮาสิทำไปนั่นแหละเฮาคิดไว้ว่าสิเอานั่นเอานั่นจังซี่ เออเตรียมไว้เรียบร้อย บัดนี้เขาก็รอเด้ สำหรับผู้ที่ขึ้นมาได้ก็ใช่ว่าล่ะ <laughs> เออ เขาก็รอ คนที่เฮาจำหน้าได้เฮาก็สิมีภาพ ภาพจำของเฮาเองล่ะในในตาเฮาเองน่ะในความในความรู้จำของเฮาเองจังซี่ สามารถของตกมือพระพับปุ๊บมันก็ไปของมันเองเลย เพราะว่าเฮาได้สละขาดออกมาแล้วอย่างนั้นเฮาก็นึกคิดนึกอยู่ในใจเฮาแล้วว่าอุทิศบุญหาผู้นั้นผู้นี้ก็ว่าไปเจาะจงลงไป แต่ว่าพระต้องมีสมาธิเด้ เออหมู่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยต้องมีสมาธิเอออย่างน้อยๆก็ เรียกว่าทรงฌาน เออมันคมมันคม กิเลสตัณหาไว้เรียบร้อยแล้วเออเรียกว่าทรงฌานนี่ เป็นผู้ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน แล้วก็ นิวรณ์ คือบ่มีความกังวลใดๆทั้งสิ้นบ่คิดถึงกามราคะ นิวรณ์บ่มีความลังเลสงสัยเรื่องอิหยังก็แล้วแต่บ่มีความเศร้าหมองซึมเศร้า บ่มีจิตฟุ้งซ่านนะบ่ได้คิดถึงอุปทานต่างๆนานาสารพัดเออ ถ้าเฮาจะเว้าอันว่าไม่มีกามฉันทะไม่มีวิจิกิจฉายังมันพวกเราบ่เข้าใจดอก <laughs> มันคนละภาษา พอถ้าของตกมือพระปึ๊บนี่มันก็ไปของมันเลยเพราะว่าทางมันโล่ง เออโล่งเพราะว่าหยังโล่งว่าคณะคณะนั้น ผู้ที่เพิ่นรับนั่นน่ะหมู่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายนี่แหละรับนั่นน่ะจิตของข้าเจ้าน่ะบ่มีเครื่องของขุ่นมัวบ่มีความกังวลใดๆทั้งสิ้นบ่มีความเร่าร้อน บ่มีนิวรณ์บาลีว่าบ่มีนิวรณ์ และมันก็ไปของมันเลยบ่สมควรถึงบางคนบ่อาจสามารถรับได้รับได้เด้ เพราะว่า หมู่ภิกษุเพิ่นมีสมาธิว่าไงจิตตั้งมั่นในความสงบเพิ่นมีความสงบของเพิ่นอยู่แล้วมันก็เลยไปเลยแบบบ่ของบ่ค่าอีหยัง จังว่าพวกเฮา ให้เลือกเอา เลือกเอาจากเฮ็ดหม่องใดก็ไปเฮ็ดนั่นแหละ แต่ว่าเฮาก็ฟังมาเรื่อยๆนั่นแหละ ว่าหม่องใดเป็นตาทำบุญอุทิศบุญ หาคนตาย ว่ามันสิเป็นตาถึงบ่ถึงก็พากันเลือกเอาเองโลด นี่คือว่าพูดถึงว่ามันบ่มีพิธีอยู่นี่ เออแม้กระทั่งคนที่ ไปทำบุญทำทานให้กับคนเดินทางไกล ก็มันก็ยังสามารถอุทิศบุญได้ เฮาย่างสวนกันไปนำทาง เออเรียกว่าคนเดินทางไกล สวนกันไปนำทางพอดีเฮามีอาหารพอสิแบ่งปันเขาได้พับนี่เฮาแบ่งปันเขาแล้วขอบุญนี้จงถึงแด่ก็ได้ เนี่ยบุญเกิดขึ้นจากเฮาเองแต่ว่าสะพานบุญนั่นน่ะต่างหาก แต่ว่าในบุคคลผู้นั้นบัดนี้เฮาบ่รู้จักดอกว่าเขามีหยังแล้วแต่แต่ว่าเฮาอุทิศปันอุทิศไปด้วยใจบริสุทธิ์ของเฮาอยากอุทิศไปมันก็ไป นะจึงบอกว่าอยู่หม่องนี้บ่มีพิธีหยังแต่มีพิธีหลายข้อยบ่เอาดอกอย่ามา เออพอได้ล้างสังแมงเด้ จากว่าล่ะแต่มีพิธีต้องนั่นต้องนี่จัดนั่นจัดนี่ว่าต้องมาหม่องนี้ก็เฮ็ดง่ายๆแต่คือใส่บาตรนี่โลดเนาะตาสิน <laughs> เออใส่บาตรก็เป็นสังฆทานเด้อ เออพระสงฆ์เด้นี่เออสมมุติสงฆ์ใส่บาตรนั่นนะพวกเจ้าอย่าคิดว่าต้องต้องจัดพิธีมากมายยิ่งใหญ่ เป็นสังฆทานแล้ว เออ แค่เฮานั่นนึกคิดถึงคนตายถึงผู้ที่เฮาสิอุทิศบุญนั่นน่ะของตกบาตรปั๊บมันก็ไปแล้วแล้วเฮามานึกซ้ำอีกที่หนึ่งนี่แหละจึงบอกว่าบุญนั่นน่ะ เฮาคิดถึงเมื่อไหร่ก็เกิดความสงบเย็นใจเมื่อนั้นคำว่าทำบุญนี่ทำทานนี่ เออแล้วเฮาสามารถอุทิศได้ตลอดพร้อมว่าถ้าเฮานึกได้อุทิศโลดขอบุญนี้จงถึงแด่พูนเฮ็ดไว้ตั้งห้าปีที่แล้วพุ่น เออเคยได้ไปสร้างศาลามหันมื้อนี้เกิดความปลื้มปีติใจขึ้นมาขอบุญนี้จงถึงแด่มารดาบิดาของข้าพเจ้าญาติของเจ้าทั้งหมดตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวรก็ได้มันไปเด้เพราะว่ามันเกิดขึ้นมาจากใจที่พวกเฮาไป จำเอามันนั่นแหละบาปก็ยังคือกันแต่ว่าอุทิศบาปไม่มีผู้ใดรับดอกเด้อ บ่หาถ้าอุทิศดอก <laughs> บาปมัน <laughs> ให้พวกเจ้าเทียบเบิ่ง เวลาเฮานึกถึง ผลบุญทานที่ต่างๆที่เฮาเคยเฮ็ดไว้เฮาสิเกิดความรู้สึกว่าดีใจปลื้มใจเราสามารถอุทิศได้เลย เออรู้สึกว่าปลื้มใจบ่ล่ะนึกถึงบุญนึกถึงสิ่งที่เคยทาน เออเคยเฮ็ดเคยถวายผ้า ชุดผ้าไตรจีวรถวายบาตรเคยใส่บาตรเคยเอาซองไปรวมสร้างพระกับเพิ่นอิหยังก็แล้วแต่เฮานึกถึงแล้วเฮาสิรู้สึกสงบเย็นใจ แล้วเฮาก็สามารถอุทิศบุญได้เลย บัดนี้สมมติว่านึกถึงบาปบัดนี้ เออนึกถึงบาป คือความเร่าร้อนความกังวลความบ่สบายใจ คิดถึงคนที่เคยซังกันเคยทะเลาะมีเรื่องกันคิดถึงปั๊บ พวกเจ้าก็สูนขึ้นเลยเด้เนาะ แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าอุทิศบ่ไปดอกมันก็ใหม่พวกเจ้าเองเด้อ อุทิศบาป มัน <laughs> มันมันบ่มีผู้ใดรับดอก คือเอาไฟไปเดใส่มือให้ไผไผก็บ่เอาดิเออมิแต่สิจับฟาดขึ้นใส่หัวพวกเจ้าเหรอเนาะ เห็นบ่ มันก็ใหม่เจ้าของเองความความหมายมันนั่นน่ะเออเวลาเฮาคิดถึงบุคคลที่เกลียดบุคคลที่เฮาบ่ บ่พอใจที่เคยมีเรื่องมีเล่ากันนึกถึงปั๊บคิดนึกขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเลยซ้อนขึ้นมา ศูนย์ว่าสั่นเอ้ยใครกูเฮ็ดจังสั่นซะตะกี้ว่าห้าปีแล้วเด้นั่น ห้าปีสิบปีไปแล้วใครกูเฮ็ดจังสั่นซะใครกูเฮ็ดจังซี่ซะ เออบางทีก็โอ้ยกูบ่น่าเฮ็ดจังสั่นเลยก็มีนะ นั่นแหละ บุญและบาปอยู่ที่เฮาเข้าไปคิดถึงมัน ทั้งเบิดนี่คือสิ่งที่เฮาทำไว้เองเด้ จึงบอกว่าบุญกับบาปบ่มีไผเอาไผได้เอาให้ไผได้ดอกพวกเฮาเฮ็ดเองทั้งนั้น ถ้านึกถึงบุญก็สงบเย็นใจมาโลดเราอุทิศบุญได้แต่นึกถึงบาปมันอุทิศบ่ได้ดอกมันค่าอยากฆ่าบักนั่นเอออยากฆ่าอีอันนั่นที่มันผิดเถียงกันนั่นน่ะเออแม่นว่าพวกเจ้าว่า สูนขึ้นมาโลดเนาะ ปาดข้อมันโลด ตั้งแต่ว่าแม่นปาดข้อเจ้าของเด้อ มันบ่อุทิศไปได้เพราะว่ามันค่าศูนย์ <laughs> มันเป็นสั่นแต่ว่าบุญมันอุทิศไปได้เด้อ พวกเจ้าเฮ็ดไว้ห้าปีสิบปีแล้วก็สร้างอุทิศได้คือเก่าแม้บุญปัจจุบันในขณะนี้ที่พวกเฮาทำนี่ สามารถอุทิศได้ คำว่าอุทิศนี่แปลว่าให้ ให้แก่บุคคลผู้ที่ตายไปแล้วนะ นึกซื่อนึกหน้า แม่นบ่มีซื่อก็สร้างแต่ว่าเฮานึกหน้านึกถึงหน้านี่มันก็ไปถึงผู้นั้นแหละ ปู่ย่าตายายพ่อแม่ ลูกเต้าเล่าหลานที่มันตายนึกถึงหน้ามันก็ไปแบบนั้นแหละ ส่วนการสิได้หรือบ่ได้ก็อีก ระดับหนึ่ง อีกระดับหนึ่ง เปรตแปลว่าผู้หิวโหยเปรตมีอยู่สิบสองชนิด แต่ว่าชนิดที่ได้เลยนี่บ่ว่าสิเป็นผลจากการทานพวกปรัชตูชีวีเปรตได้เลย เปรตชนิดสุดท้ายนี่ล่ออาศัยอาหารจากญาติเปรตชนิดสุดท้าย เออ พอตั้งแต่เฮาแค่ นึกว่าอยากทำบุญปั๊บนี่ล่อทันทีเด้ ล่ออยู่สถานที่นั้นๆแหละ ของมาตกมือพระ เออมันก็ปั๊บถึงเขาเลยคือกัน นั่นแหละ <coughs> แต่ว่ากับพระก็ต้องเป็นพระมีสมาธิในเด้ล่ะ <laughs> บ่แม่นพระห่มผ้าเหลือง คนบ่ทันได้เข้าใจปานใดดอกว่าคำว่าพระคิดว่าโกนหัวห่มผ้าเหลืองพระเลย บ่ทันแม่นได้นี่สมมุติสงฆ์ภิกษุสงฆ์ซื่อๆเด้ ความภายในมันบ่มีไผหูไผ แต่เขาเจ้าเป็นผู้ทรงฌานเป็นผู้มีสมาธิจังซี่นั่นล่ะ มันก็ไปของมันเองแต่เฮาสิเอิ้นพระแท้ๆเนี่ยเริ่มจากอริยะโสดาบันขึ้นไป บ่มีผู้ใดฮู้ไผดอกอันนั้นเพราะว่าผู้เพิ่นเป็นแท้ๆนั่นเพิ่นบ่เว้าเพิ่นบ่บอกได้ว่ากูได้พระโสดากูเป็นพระสกิทาคามีได้สูนี่เพิ่นบ่ว่าเด้ กูเป็นอรหันต์เด้เพิ่นก็บ่ว่าเด้ เออพวกเจ้าคิดเอาเองโลด ที่พวกเจ้า ตอนที่ถวายของ ท่านพวกนี้ เออพวกเจ้าสิมีความปลื้มปลื้มใจเข้ามาของพวกเจ้าเองเด้อ เออสิมีความสังเกตตัวเองบ่นั่นแหละ สิมีความรู้สึกปลื้มบางคือคือสิน้ำตาไหลเออคือขนลุกบัดขนขนหัวลุกสั้น ขนหัวลุก เกิดอาการอิ่มๆในจิตใจอันนั้นเอิ้นว่าเขา เขาได้รับแล้วแล้วเขาสิสนองกลับ เออถ้าเฮาสิเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายคือว่าสมมุติว่าเฮาเอาเงินเอาทองให้พ่อให้แม่เฮานี่แหละเพิ่นดีใจเนาะเออเฮากราบเพิ่นเพิ่นดีใจเพิ่นก็จะเอามือลูบหัว แล้วก็เพิ่นจะอวยพร เออเป็นจังซั่น อันส่วนเรื่องของพวกอันเฮาบ่เห็นนี่เขาก็สิส่งแค่กระแสให้ได้รับรู้โดยความรู้สึกขนหัวลุกวืบสันหลัง ขนสันหลัง แผ่นหลัง แผ่นหลังลุกขึ้นมาสันงอนมาหัววูเข้ามาโลด จะเป็นสั้นนั่นแหละคือวิธี ว่าให้พวกเจ้าสังเกตตัวเองเขาได้หรือบ่ได้มันสิสนองกลับพวกเจ้าแบบนั้นเด้อ วูบว่าเข้ามาจากไห้โลดแต่มันเป็นหยัง ภาษาโลกว่าไห้ที่จริงมันบ่แม่นไห้จิตมันอิ่ม มันอิ่มของมันเอง ถึงว่า ถ้าพวกเฮาบริสุทธิ์สยาง ใส่บาตรมันก็ ก็เป็นสังฆทานแล้วเด้อสังฆทานบ่แม่นว่าแต่งของจังสั่นจังสี่จังสิเป็น ใส่ข้าวพ่อผมมือนี่ก็สังฆทานคือกันจักว่าล่ะ <laughs> แล้วก็อุทิศเอาตัวอุทิศแปลว่าให้ ให้แก่ผู้ตายให้แก่ผู้ล่วงลับก็ว่าไป เป็นเรื่องละเอียดอยู่เด้ เป็นเรื่องละเอียดอยู่ สำหรับอันผู้คนมีสมาธิเด้เพิ่นจังหูเพิ่นจังเห็นได้แนวมื้อนี้ได้หรือบ่ได้ก็ดี เออผมจักคือการอนุญาตไปอนุญาตไป <laughs> เออมันก็มันก็เห็นอยู่ในหันแหละสำหรับผู้เพิ่นมีสมาธิเพิ่นเห็นของเพิ่น ก็เว้าไปตามเห็นนั่นแหละ บ่เห็นเว้าบ่ได้ดอก นั่นแหละ ถึงว่าแต่ละคนแต่ละคนเวลาเฮาสิ ทำทำบุญใส่ภาษาว่าทำบุญนึกไว้แต่เมื่อวานพอแห้งล่ะหาจัดแต่งนั่นนั่นนี่นี่ไว้หาพ่อหาแม่กูก่อน ปู่ย่าตายายก่อนลุงป้าอาอาวก่อนหาบุคคลที่รัก บุคคลที่รักคิดถึงกันจังซี่เฮาจัดไว้แล้ว กระแสแห่งความคิดมันไปถึงกันแล้ว ของเขามันเป็นภาษาจิตแล้ว เฮาคิดปุ๊บมันก็ถึงเขาปั๊บ เขาก็ล่อเลยนะล่อกระวนกระวายได้บ่นี่ ถ้าผู้ใดบ่ไปเฮ็ดตามนั้นมันสูญเด้สิบอกให้เด้อคือไปรับปากว่าสิเอานั่นเอานี่ไปให้ผู้นั้นผู้นี้แล้วบ่ได้เฮ็ดนั่นนะเออ มันสิรู้สึกว่าเฮาก็สิขัดข้องคือกันเด้เขาก็สนองกลับโดยอุตส่าห์จากว่าล่ะอุตส่าห์กูไปล่อแล้วกูยังบ่ได้ให้เมื่อก็มี เป็นจังซั่น ฉะนั้นเวลาเฮานึกคิดในการที่ทำบุญน่ะ เอออย่าให้มันหลายมือสมมุติว่ามื้อ มื้ออื่นกูสิไปแต่ว่ามีเหตุไปบ่ได้ก็ไปมื้อฮื้อ อย่ามันเกินสามมื้อ เฝ้าเฮ็ดโลด ก็เฮ็ด <coughs> ก็บอกเรื่องธรรมดาธรรมดาเฮานี่แหละ ในการทำบุญ แต่ละคน ให้ให้เข้าใจว่าบ่บ่ต้องไปเป็นพิธีบ่ต้องมีลีลา ใส่บาตรอยู่กับอุทิศได้เลยมาถวายของสิก็ขอบุญนี้จงถึงแด่โลด เออจงถึงแด่ผู้ใดก็ว่าไปตัวอยู่ในใจพวกเจ้าคิดคิดไว้พอแห้งแล้ว อยู่ในความทรงจำพวกเจ้าล่ะอยู่ในสัญญาอารมณ์พวกเจ้าเองนั่นแหละ นี่เรื่องเรื่องการทำทำทาน นี่ทานบุญอันเกิดจากการให้ทานพวกเราจะได้รับบุญแบบใดก็คือการสนองกับ ขนสันหลังลุกลดหน้าหนังสันหลังเขานี่วาบเย็นวาบมาหากะงอนขึ้นหัวมั่งบางคนก็จากหัววาบลงไปสุดโตมั่งบางคนก็อิ่มอิ่มแล้วก็ไห้ เป็นน้ำตาไหล จังซี่ก็มีเนี่ยให้พวกเจ้ารับรู้ได้โลดว่าเขาได้รับบุญเขาเลยสนองกลับแบบนั้นเด้อมีวิธีสังเกตพวกเจ้าเพศใส่กระสร้าง เออ ถ้าพวกถ้ามันเป็นซึ้งเหลืองอยู่หันกับว่าบ่มีสมาธิเท่านั้นแหละ เออ แต่ว่ามันบ่ไปใส่ดอกเป็นของเฮาคือเก่าเด้อเป็นของเฮาคือเก่า ของพวกนี้บ่สูญหายบ่เบิดเบิดบ่เป็น นี่แหละคำว่าอาหารทิพย์อาหารทิพย์ที่อยู่ทิพย์ผ้าทิพย์อิหยังที่มันเป็นทิพย์ทิพย์เฮาต้องสร้างไว้ต้องเป็นเป็นมนุษย์พี่เด้บ่แม่นว่าขึ้นไปแล้วจังสิไปเด้ส่วนมากมันบ่ได้ขึ้นดอกแต่คนบ่รู้จักทำบุญทำทานนั่นน่ะ อยู่ซื่อๆสิทิพย์ทิพย์ได้บ่เป็นไปบ่ได้ เฮาต้องเฮ็ดไว้แต่ตอนเป็นมนุษย์บ่สูญหายจักอย่าง ถ้าเป็นทานเงินจังซี่ก็เป็นบุญญาฤทธิ์มันสามารถแปลงเป็นอย่างอื่นได้ได้ทุกอย่างตามที่เฮา ต้องการตามที่เฮาปรารถนา คือว่าไปสวรรค์เด้ จังบอกว่าผู้ใดอันโอนเงินเข้ามา จังสิ พวกเจ้าอย่าไปเน้นจำเพาะเจาะจงให้ข่อยใส่หลายมันใส่ยาก อันนี้ค่าน้ำอันนี้ค่าไฟอันนี้กระเบื้องปูนว่าซั่นโอ้ยจากยามใดแล้วลังเทือนบ่ได้ใส่กระเบื้องก็มี <laughs> เออ ให้แก่หมู่สงฆ์โลดแล้วไปเลยมันสิเป็นมันสิเป็นไปตามที่เฮา ปรารถนาตอนที่เฮาไปสวรรค์เอาดอกอันนั้น คือว่าเฮาถ้าว่าตาค่าน้ำมันก็เป็นน้ำมาแล้วเอาอย่างอื่นบ่ได้เด้ เออถ้าว่าค่าปูนจังซี่ค่าสังกะสีจังซี่ก็อย่าว่าเถาะว่ารวมๆไปซะเป็นสังฆทานไปซะ เออสังฆทานใหญ่กว่าหมู่เด้อ ทานพระพุทธเจ้าร้อยเทื่อยังบ่สู่สังฆทานเทื่อนึงเด้อ เออเคยได้ยินบ่ล่ะแนวจังซั่น ยินอยู่ดอกว่าบ่คิด เอาข้าตั้งแต่สร้างบนนั้นหักกูนี่ข้าแต่หาเงินเหรอเนาะ <laughs> แต่ว่ามาทำบุญก็อยากถือแต่เลข <laughs> เป็นสั้น <coughs> แล้วจังว่าทานพระพุทธเจ้าแม้นร้อยครั้ง สู่สังฆทานครั้งเดียวไม่ได้ สังฆะนี่หมู่สงฆ์ทั้งหลายที่เป็นผู้ทรงธรรมทรงวินัยสืบต่อมาจากพระพุทธเจ้ามันเนื่องจากการพระพุทธเจ้ามีอายุเท่านั้นตายซ้ำนั้นแล้วก็เบิดซ้ำนั้น แต่ บัดนี้คำว่า พุทธเจ้าคือความรู้ของเพิ่นแผ่กระจายออกมาสู่หัวใจของหมู่สงฆ์ทั้งหลายผู้ฝึกหัดผู้ศึกษาผู้ปฏิบัติธรรมผู้ทำสมาธิ นะนี่แหละสืบออกมาจังซี่มันเลยมีอานิสงส์มากนะพุทธเจ้ามีอายุสั้นแค่แปดสิบปีสี่สิบห้าพรรษาสมัยตอนเป็นพระแท้ๆนั่น นอกนั้นเป็นโพธิสัตว์อยู่ สี่สิบห้าพรรษาหนึ่งเด้นั่นแหละ มีอายุซ้ำนั้นหมายถึงอายุคนแต่ว่าอายุธรรมนี่ประมาณบ่ได้อายุธรรม แล้วคนที่ทรงธรรมของพุทธเจ้าจังซี่ก็คือหมู่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายนี่แหละ สืบต่อมาเรื่อยๆ <coughs> จักหัดมาภาวนาเป็นนี่ล่ะ เนาะ พวกมาใหม่หน้าใหม่ๆนี่นะ <laughs> เออมาฟังไปฟังมาพวกเจ้าสิแยกแยะพิจารณาออกเองดอกยังยังก็ดี เออ พวกเจ้าสิคอยฟังออกว่าธรรมะนี่มีแต่ธรรมะป่าเถื่อน เออ บ่แม่นธรรมะไปเอาอกเอาใจไผเด้ เออป่าเถื่อนจากว่าเว้ากับบ่ม่วนพอด่าก็ด่า <laughs> เออที่แรกสิสั่งคนอยู่เด้เนาะสั่งก็สร้างแบบว่าผูกคอตายเลยสั่งหลายก็เลยเนาะ อืม นั่นแหละต้องมาฟังเอา ประโยชน์เจ้าของตัวแต่สร้างหลายก็กินขี้ดังอย่างนี้ให้เบิ่งเนาะตะเกียกกับผูกคอตายเขียนจดหมายบอกไว้พร้อม กูสั่งมึงบางทีแหละกูเลยผูกคอตายแต่ว่ามีเสื้อก็หาให้ เออตัดสินสื่อข่าวมาไว้อยู่ดอก <laughs> นั่นแหละให้มาฝึกหัดภาวนานำแน่เดี๋ยวพวกเจ้าจะเห็นความอัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นอีก หลายๆคนที่ว่าทำบุญทำบุญบุญแท้ๆคือความสงบเย็นอันเกิดจากใจมันสงบ เด้อ ในขณะที่พวกเจ้ามีความสงบนั่นแหละนั่นแหละบุญ เอออันนี้อันนี้เอิ้นว่าทาน ถ้าบุญอันเกิดจากการให้ทานมันสิสนองกลับได้เกิดความสงบเย็นลึกซึ้งในใจเจ้าของเองขนลุกขนพองไป <coughs> ปลื้มไปน้ำตาไหลไป เย็นแผ่นหลังเย็นหัว วาบวีบไปนั่นแหละบุญ อย่างสั้น เลื่อนว่าบุญคือความสงบเย็นอันนี้คือทานบุญอันเกิดจากการให้ทานก็อย่างหนึ่ง บุญอันเกิดจากการรักษาศีลก็อย่างหนึ่งบุญอันเกิดจากการ สวดมนต์ทำวัดก็อย่างหนึ่งบุญอันเกิดจากการภาวนาสูงสุดเลย เออมีอย่างพิสดารยิ่งกว่านั้นอีก อ่าถ้าพวกเฮาจากฮู้ได้ก็มาภาวนาเอา เฮ็ดไปเรื่อยๆเพิ่นนึงแนะให้ดอกนั่นล่ะอัศจรรย์พวกนี้ อันนี้บ่ลึกซึ้งบ่ลึกลับอิหยังดอก แต่จะฮู้ความลึกลับนั่นต้องทำความสงบให้ได้ ทำความสงบได้แล้วคนละสิรู้ด้วยตัวเองแหละ อันนี้สำหรับ เรื่องลึกบัด คนที่ทำสมาธิคนที่ภาวนาเมื่อจิตสงบลงแล้ว คณิกะสมาธิ ความสงบในขณะนั้น ต่อมาในขณะที่เรารักษาความสงบไปเรื่อยๆเรื่อยๆอุปจารสมาธินี่สิมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งอุบัติขึ้นมาเพื่อสิเป็น เอ่อ เข้า เกิดขึ้น โดยภายในภายในก็ตาม เออเกิดขึ้นเรียกว่าอุปะอุปะคืออุบัติขึ้นมากระทบ เออว่าเฮาสินำมาคิดปรุงแต่งต่อบ่ ส่วนมาก นำมาคิดปรุงแต่งต่อเกิดเป็นอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจร้ายและดีมันหยังน้อสิบ่เป็นนั่นนี่บ่น้อเด้คิด เออ แล้วเว้าลัดสั้นเอาง่ายๆเห็นหยังกะสร้างโดยภายในถิ่มทันทีอย่าคิดเข้ามาปรุงแต่งต่อเห็นจริงแต่ว่าจะนำมาปรุงแต่งต่อ เออเห็นจริงสัมผัสจริงรู้จริงได้ยินเสียงจริงๆ เออจริงก็จริงเจ้าของแล้ว เออส่วนมากมันอยากนำออกมาคิดต่อแล้วเกิดความรู้สึกสงสัยพวกเฮาต้องข้ามความสงสัยให้ได้การข้ามความสงสัยก็คือการบ่คิด เห็นแค่นั้นแล้วก็เศร้าโลดไปหยัง คือเฮาเห็นคนนำทางนั่นแหละ ฮู้อยู่ดอกเป็นคนผู้หญิงเป็นคนผู้ชายแต่ว่าถ้าคิดปรุงแต่งต่อเขาไปหยังนอ มันคือไปทางนั้นฮึเป็นหยังบ่สูไปถามมันก็หลงไปหยังนั่นนั่นความสงสัยเกิดอารมณ์ความรู้สึก เป็นจังซั่น เห็นภายในก็คือกันบาดนี้เด้อเห็นหยังก็สร้างพระพุทธเจ้าย่างมายุ่ยๆก็สร้าง เออปั๊บถิ่มเลยคำว่าถิ่มคืออย่าคิด มีภายในภายในและภายนอกนะ บ่ต้องคิดจังจริงหรือว่าจริงก็สร้างผู้คนมันต้องละสัญญาดับสัญญาเท่านั้นถึงสิไปได้ เออพระนิพพานคือดับสัญญาบ่คิดปรุงแต่งต่อในสิ่งที่หูที่เห็นเออหลังจากออกจากสมาธิมาแล้วจังซี่มันเป็นสัญญาแล้วเด้นั่นมันเป็นอดีตแล้วเด้นั่นจะมาดึงขึ้นมา ปั๊บแล้วไปเลยแค่นั้น พระนิพพานมันเป็นของยากดอก มันยากเพราะว่ามันเลยพระนิพพาน มันคิดเอาเองมันเลยยาก ที่จริงบ่ต้องคิดเด้ใช่บ่ล่ะบ่คิด โอ้ทางเหตุยากคักเนาะ มาฝึกเอาจังสิค่อยเข้าใจ สำหรับคำถามเหตุจังใด เหตุจังใดเขาก็สิละได้นะ บ่ต้องไปคิดละมันดอก คือบ่ต้องคิดไหม ซ้ำนี่นึงเด้ เห็นหยังก็สั่งบ่ต้องคิดไหม เออ ยิ่งประเภทนิมิตหลายแล้วปรุงแต่งต่อไปโอ้โหเราต้องไปปรับภพภูมิเราจะต้องไปอัน หมู่พวกบริวารอยู่ที่นั่นที่นี่ไปทำบุญเอากันว่าซาน เออ มันมันบ่แม่นจังเม็ดเด้อ จิตสุดท้ายตายแล้วของแต่ละคนเป็นไปตามอารมณ์ที่เจ้าของสร้างเอง เออ นั่นแหละถ้าละสัญญาว่าได้เวทนาคือความรู้สึกพอใจบ่พอใจนั่นแหละภพเกิดเกิดแบบนั้นว่าสันปัจจุบันดับสัญญาบ่เมื่อดับสัญญาได้แล้วเวทนาก็บ่เกิด เออเรียกว่า สัญญาเวทยิตนิโรธต้องต้องหยุดให้เบิดเลยเห็นหยังกะสร้างจะจับเข้ามาปรุงแต่งต่อ คือหลายๆคนว่าตายแล้วคุณสิไปนิพพานกับพระพุทธเจ้าว่าซั่นเบ้ยพวกเจ้าบ่ดับสัญญาได้เฮ็ดจังได๋มันสิไปได้นะ บ่มีมันบ่เป็นสภาพแบบนั้นดอกบ่มีหยังเลยดับอยู่ใน ดับอยู่ในความรู้สึกของเฮานี่เองในความพอใจและบ่พอใจดับอยู่นี่เออดับด้วยการบ่คิดเด้ถ้าคิดนี่บ่ดับ มีทางกันแล้วกันนะฝึกไปเรื่อยๆกันแล้วกันเอาล่ะพอ